เกือบสุดครับ ตำกันนิ่มๆ เลยพี่น้องครับ เหมาเลยว่า 40,000 นี่ได้แท้ละ 50,000 นี่ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันในช่องอัพ Channel ครับผม สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็รบกวนแหน่เด้อครับพี่น้องครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อัพ Channel ครับ สำหรับคลิปนี้อัพ Channel ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเกรดดินครับพี่น้องครับ คือเก่าล่ะครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้ประสบความสำเร็จอยู่ครับ พู้นนะ คูใหญ่เฮาฮอดได้กี่สระ บ่ทันสระแล้วครับพี่น้องครับ พาพี่น้องไปเบิ่ง นี่พ่อเพิ่นก็ไถเปิดฮ่องน้ำไว้เป็นนะครับ นี่เลยครับพี่น้อง นี่ก็ไถให้ดินแตกจักหน่อยครับนี่ มันจั่งยู้ง่าย <laughs> เอาเลย ทางนี้ก็สระแล้วครับนี่ แต่ว่าบ่ทันแล้วอยู่ครับนี่ ใกล้แล้วครับ นี่ เห็นไหมครับ คูนี่ก็ใหญ่รุ่นเอารถแก่มันขึ้นได้พุ้นล่ะครับ เอานิ่มๆ เลยครับพี่น้องครับ อ่ะ เรียบร้อย ไม่นะ <laughs> ว่ามันสิล่ม ว่าฮอดรถล่มนี่บ่ไหวเด้ คร้านสิแบกไม้ <laughs> นะครับ ใช้กันนิ่มๆ เลยครับ ตอยูคาทางนั้นก็เอาออกขึ้นเบิดแล้วครับพี่น้องครับ ทางนี้ก็ยู้ดินลงไปใส่น้ำไว้แล้ว คาดว่าอีกบ่หลายมื้อเฮาน่าจะได้ปลูกบักแฟงครับพี่น้องครับ นี่ จัดไป จัดไป ครับ จำใบเลยพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ ข้อดีของผาน ผานบุกเบิกเนาะ ดีๆ ก็ผานพ่วงธรรมดาเฮาก็คือเวลามันนี่แหละพี่น้อง เบิ่งเลยครับ อัดลงจำสุดโค้งเลยก็ได้ครับนี่ นี่ ถ้าไถลงสุดโค้งนี่จั่งใดก็นุ่มครับ เบิ่งเลยนี่ เกือบสุดครับ นี่นะครับ นี่ก็น้ำเขื่อนอยู่ใกล้ๆ เลยครับนี่ ถ้าแม่น แต่ว่าปกติมันเป็นเรื่องของรถล่มเนี่ยธรรมดาครับนี่ บ่ค่อยล่มดอก ไป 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 นี่ครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะ ก็รบกวนด้วยครับพี่น้องครับ กดติดตามให้ได้ 2,000 ผู้ติดตามเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ นี่ อืด เรียบร้อย เบิ่งคือยังขี้เกียจง่ายๆ เลย <laughs> ปวดเอ็นข้อว่าซั่นครับพี่น้อง <laughs> เอาจั่งใดไปที่นี่ เอาเลย นี่ นี่ครับพี่น้อง อยู่ขึ้นหรืออยู่ลง อยู่ขึ้นเทิงๆ มันสิอยู่ซะออก เออ รถอันนี้มันมักสิควันพี่น้อง ถ้าเวลาเฮาดันหนักๆ แน่นี่ควันออก คือยังรถไถ รถไถเก่า <laughs> แต่ว่ามันบ่เก่าเด้ครับพี่น้องครับ มันก็ยังใหม่ๆ อยู่ แต่ว่ามันเป็นสุคันครับวะ มันรถนี่เนาะ ไปเลยพี่น้อง จัดไปนิ่มๆ นิ่มๆ โยโย่โยโยโย หลุมเลิกเด้อ ไป นี่แหละครับพี่น้อง ทางนั้นก็มีฝูงนกครับพุ่นนะ เอ้ย ต่ำหลายบ่ได้ครับ โยโยโย พอพอพอ มื่น โอ้ เสียวเสียวเสียว <laughs> เสียวเสียวเสียว เสียวรถลายแข้งครับพี่น้อง ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งครับนี่ เสียวเสียวเสียว ถ้าเราลงหน้าลายหน้าบ่เป็นตาย้าน เอาลายข้างก็เทียมันขวบ <laughs> เอาเลย อึด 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 ตำกันนิ่มๆ เลยพี่น้องครับ ถ้าแม่นพวก 50 แรงเนาะ 50 ซุมคันใหญ่ๆ นี่ก็สิแฮงกว่านี้หลายเติบอยู่เด้ผมว่า รถ 50 แรง โตส่ำๆ กัน แต่ว่าความใหญ่ก็ใหญ่กว่าหลาย ความกำลังแรงม้าหลายกว่า นี่ โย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  ไปทางใด ไปทางใด นี่บ่ ครับพี่น้อง เลยครับ นี่ ปึ๊ด ปึ๊ด เต็มใบเลยพี่น้อง ดันดินลงค่อย ดินนิ่มๆ เด้อนี่ ถ้าจ้างเขามาถมก็สิเบิดอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นนี่สิแล้วแล้ว นั่นสิงานเหมาอยู่ว่า 40,000 นี่ได้แท้ 50,000 นี่ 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 ไป ดันดินออกสองฝั่งครับ ฝั่งนี้ก็สิแล้วแล้ว ถ้าเฮ็ดเป็นไฮ่นี่มันสิดีเด้อครับ รายได้เฮามันสิหลาย นี่ ไป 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 จัดไปครับ นี่ เอาเบาๆ เลยครับ มันไปใส่ยางใหญ่ๆ เนาะ ดันอืดอืดเลยนี่ ดีเลยเนาะผมว่า นะครับ จัดไป จัดไป อืดอืด เต็มใบเลยพี่น้อง ขึ้นแล้วเนาะ คิดว่ามื้อนี้น่าจะแล้วเด้อนี่ สุดคู่ แปลงนี้ก็พร้อมปลูกแล้วพี่น้องนี่ ตอนนี้ลงบักแฟงครับนี่ ทางนี้สิลงบักแฟงอีก ปีนี้บ่ต่ำกว่า 30 ไร่ครับพี่น้อง <laughs> เข้าคิว ไปเลย ไปเลย เบิ่งเลยพี่น้อง เออ ทางหน้าลงเลย แต่มันมีอีกคันหนึ่งเนาะ มาขับซอยกันก็ไคอยู่ครับ มันมีรถอยู่คันเดียว พี่น้องติดตามจักแสนคนนี่ไค <laughs> ได้มีเงินจ่ายงวดรถไถ นี่ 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 เปลี่ยนหม่องยืนครับ ตรงนี้ครับพี่น้อง คือเจียดออกสองฝั่งครับเนี่ย ได้แล้วไว้ คิดว่า เอาใส่ไปนิ่มๆเลยครับพี่น้อง อืด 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 <laughs> นี่แหละครับ เอาใกล้ๆน้ำเลย อืด อันนี้บ่ได้รีวิวรถนะครับนี่ บ่ได้ย่องรถดอก รถใดก็เกียดได้คือกันนั่นแหละครับนี่ <laughs> ก็คือให้เบิ่งดินนิ่มๆพี่น้อง ตึ๊ดตึ๊ดเลยนี่ นี่ เห็นรถอันในคลิปเนาะ เพิ่นถ่ายลงเนาะ รถ 250 แรงนะ นิวฮอลแลนด์ไหม คันใหญ่ๆไหมครับ คันเอามาดันจังซี่คืออีดันมื้อเดียวก็สิแล้วเนาะ แต่ว่าเป็นตะลม คันใหญ่โพด ปึ๊ด ปึ๊ด นี่แหละครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะ ก็รบกวนด้วยครับพี่น้องครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อัพ Channel ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ